ยุ้ย จีรนันท์แจ้งข่าวล่าสุดปาฏิหาริย์ครั้งนี้ไม่ธรรมดา ถึงขนลุกและปาฏิหาริย์เหลือเชื่อปาฏิหาริย์ครั้งนี้ไม่ธรรมดายุ้ย จีรนันท์และแจ้งข่าวล่าสุดหลังประกาศว่าท้องเรื่องนี้มาที่ไป กันมา 4 ปีกว่าและล่าสุดช่วงวันนี้ก็ถูกคู่รักและยุ้ย จีรนันท์กับพันธนากรและข่าวดีและพร้อมกับแจ้งให้แฟนคลับได้ทราบว่าเธอและบวกฉันเรา3คนและทุกปาฏิหาริย์และก็ต้องใช้เวลาและเบบีน้อยของเรามาแล้วนะและดีใจสุดๆแล้วค่ะมีความสุขที่สุดเลยท่ามกลางคอมเมนต์จากแสดงความยินดีจากเป็นจำนวนมากจะแต่งงานใช้ชีวิตคู่ด้วยกันมาสักพักใหญ่แล้วแต่สำหรับคู่สามีภรรยากรและกับยุ้ย จีรนันท์และเราจะไร้วี่แววว่าเรื่องมีทายาทด้วยกันสักทีแต่ซึ่งเมื่อช่วงต้นปีทั้งคู่นั้นเพิ่งได้สัมภาษณ์กับสื่อว่าควรจะวางแผนงานและในวงการบันเทิงและก็ลุยปั๊มลูกให้สำเร็จในปีนี้ล่าสุดยุ้ย จีรนันท์นั้นก็ได้โพสต์ภาพและอวดอัลตราซาวด์กับคลิปที่อัลตราซาวด์ที่ดูแบบเบบีในท้องประกาศข่าวดีผ่านทางอินสตาแกรมส่วนตัวพร้อมกับเขียนแคปชั่นว่าเธอบวกฉันเรา3คนและทุกปาฏิหาริย์ก็ต้องใช้เวลาและเบบีน้อยของเรามาแล้วนะดีใจสุดๆมีความสุขที่สุดเลยและทางด้านพันนั้นว่าที่คุณพ่อป้ายแดงก็ออกมาในการดีใจและไม่น้อยเลยทีเดียวได้โพสต์ภาพตัวเองและอวดอัลตราซาวด์และพร้อมกับได้ภาพภรรยาสุดที่รักถือภาพที่เอกลักษณ์และอัลตราซาวด์ที่ลูกน้อยในท้องระบุข้อความผ่านทางอินสตาแกรมส่วนตัวว่าวันนี้เรารอคอยเติมเต็มในครอบครัวของเราหนูจะเป็นดวงใจของพ่อกับแม่นะและท่ามกลางเพื่อนๆพี่น้องในวงการบันเทิงแฟนคลับต่างก็เข้ามาแสดงความยินดีกับทั้งคู่อย่างมากมาย